สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันในช่วงค่ำๆของวัน ศุกร์หลังหวยลาวออกนะครับ ก็ หวยลาวก็ เลขเด่นเข้าอยู่นะครับ เข้าทุกงวดครับ เลขเด่น แต่ต้องหาตัวประกบเอานะครับ ก็แอดก็เปิดช่องใหม่นะครับ ถ้าใครอยากเข้าไป เป็นเป็นติดตามก็ได้นะครับ ชื่อช่องว่าเราเราพัฒนาพารวยนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปของลูกทุ่งกลองยาวนะครับ ดี เอฟ ซี ขอมาก็เลยจัดให้นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาก็มาดูคำเตือนสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวแอดจะติดแดงเนาะ ก็มาดูกันนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง เอส chaiชาแนลเลขเด่นพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ นี่เป็นหน้าปกเขานะครับ ข้างในนะครับ อันนี้ส่วนมากจะเข้าล่างนะครับ เลขมงคลนะครับงวดนี้ให้สองสี่เจ็ดนะครับสองสี่เจ็ด ระดับมือพระการนะครับ เด่นบนล่างสองหกเจ็ดนะครับ ชนกันที่เจ็ดนะครับ ข้อมูลการวิเคราะห์ตามกำลัง วันที่ชนสูตรนะครับสองสี่เก้านะครับสองสี่เก้า งวดนี้ลาภจากซื้อไทยนะครับให้หนึ่งห้าเจ็ดครับหนึ่งห้าเจ็ด หา ดูก่อนนะครับว่างวดที่แล้วเข้าหรือเปล่านะครับ งวดที่แล้วเข้าหรือเปล่าแอดดูแป๊บนึงนะครับ แอดว่าเห็นแป๊บๆ ก็มาดูงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเนาะ ถ้าใครอยากจะดูนะครับ ก็มาเทียบกันได้นะครับงวดที่แล้ว ให้ล่างแต่ขึ้นบนกันหมดเลยนะครับห้านะครับ มาห้าเนาะ หก สามห้าสอง สองศูนย์นะครับก็เข้าไปที่ห้านะครับ ลาภจากซื้อไทยนะครับศูนย์แปดสี่นะครับงวดที่แล้ว วันนี้เจ็ดเจ็ด สองสองสองนะครับ เจ็ดกับสองนะครับเด่นนะครับ เจ็ดกับสองตัวเด่นนะครับวันนี้ ปิดพัดลมแอดก็ร้อนนะครับ ขอเปิดพัดลมหน่อยนะครับมีเสียงนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ไปกันต่อนะครับไปกันต่อเนาะ นี่ก็เป็นหน้าหนังสือดวงทำนายดวงราศีนะครับ ก็ใครจะแคปไว้แคปไว้ได้นะครับ ไปอ่านดูนะครับก็ไปอ่านดู หนึ่งที่ที่แอดแนะนำนะครับ ตาคมกล่องดำนะครับ เด่นสี่หกเก้านะครับสี่หกเก้า เลขเด่นเขาเดินดีนะครับเลขเด่น ก็งวดที่แล้วก็เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าศูนย์สองนะครับ เด่นสามตัวจะมาหนึ่งตัวนะครับแต่แอดไม่ได้เก็บสถิตินะครับว่าเข้าล่างเข้าบนนะครับ นี่งวดที่แล้วศูนย์หนึ่งแปดนะครับเลขเด่นเขาค่อนข้างแม่นยำนะครับ วันหน้าสี่หกแปดนะครับ เดี๋ยวนายแน่มากหนึ่งสี่ศูนย์นะครับชนกันที่ศูนย์นะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับ มาศูนย์นะครับ วันนี้ชนกันที่หกกับเก้านะครับชนกันที่หกกับเก้านะครับ ก็เก็บสถิติไปนะครับ อันนี้ก็ หนึ่งกับห้านะครับมาห้านะครับ ก็วันนี้รวยและก็ให้ห้ากับเก้านะครับห้ากับเก้าเลขเขาจะหลุดไม่ไม่หลายงวดนะครับ งวดนี้น่าจะมีติดห้ากับเก้านะครับ แล้วข้างล่างให้สองกับเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่ หลักห้านะครับ หนึ่งกับห้าดึงเด่นที่หนึ่งนะครับแต่ก็เข้าห้านะครับ ก็ตามมาต่อนะครับตามมาต่อเนาะ เด่นห้ากับเจ็ดนะครับแอดดูแล้วน่าจะมีติดห้ากับเจ็ด อันนี้ก็สิทธิ์ลองคิดนะครับหลุดไปยาวแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับอาจจะพักไว้ก่อนเนาะ ก็ขอพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหลุดยาวนะครับ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ นะครับใครจะแคปไว้นะครับ เผื่อใครอยากดูหน้าไหนนะครับ ผลนี้แอดก็ ค่อยได้ตามนะครับถ้าใครตามประจำก็จับจุดได้นะครับ วันนี้ให้สองกับเจ็ดนะครับงวดที่แล้วให้หนึ่งกับห้าก็เข้าที่หนึ่งเข้าที่ห้านะครับ เข้าที่ห้า ก็วันนี้ก็ตามมันต่อนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสองกับเจ็ดนะครับลูกทุ่งกองยาว เด่นบนล่างนะครับ เออใครจะแคปนะครับเดี๋ยวว่าแอดไม่ให้แคปอีก แอดให้ดูตรงนี้นะครับห้าหกเก้านะครับวันนี้นะครับ ห้าหกเก้า ล่างค่อนข้างที่จะเดินดีนะครับล่าง งวดที่แล้วก็ให้มา ใครจะแคปไว้นะครับ สองสี่แปดนะครับเข้าไปที่สองศูนย์นะครับสองศูนย์ วันนี้ให้ห้าหกเก้านะครับ ห้าหกเก้า ก็จะมีติดมาให้เห็นอีกหรือเปล่านะครับวันนี้ ใครจะแคปไว้ครับ มาหน้าถัดมานะครับหน้าถัดมา จะให้ดูเลขจักรวาลนะครับงวดนี้เด่นที่สองกับเก้านะครับสองกับเก้า งวดที่แล้วก็เข้าไปที่ห้านะครับ เข้าไปที่ หนึ่งกับห้าเข้าไปที่ห้านะครับเลขจักรวาลนะครับ เข้าไปที่ห้านะครับ วันนี้ก็ตามกันต่อนะครับตามกันต่อ วันนี้สองกับเก้านะครับสองกับเก้าเนาะ หน้านี้นะครับหน้านี้ หน้านี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าใครดูเป็นก็ วันนี้เด่นล่างสองสี่เก้านะครับสองสี่เก้างวดที่แล้วให้หนึ่งแปดศูนย์นะครับ ก็เข้าไปที่สองศูนย์ศูนย์สองนะครับ นี่ครับ อรักจับมืออาจารย์สิทธิโชตินะครับล่างนะครับหนึ่งแปด ศูนย์นะครับเข้าไปที่ศูนย์สองนะครับ จานนี้เข้าสองศูนย์นะครับนี่ สามห้าสอง สองศูนย์นะครับ เข้าไปที่สองศูนย์นะครับ ก็ตามต่อนะวันนี้ บนเด่นห้านะครับห้อยบนเด่นห้าล่างเด่นแปดนะครับงวดที่แล้วบนเด่นสามล่างเด่นเจ็ดนะครับ ก็เข้าไปที่บนสามนะครับ แล้วล่างแถมเข้าล่างเข้าไปเข้าตัวรองอีกนะครับ วันนี้ข้างบนศูนย์กับห้านะครับข้างล่างให้หนึ่งกับแปดนะครับ มาหน้านี้ต่อนะครับ พลังโชคนะครับ วันนี้สามกับแปดนะครับสามกับแปด เดี๋ยวจะให้ดูนี่ครับหลักร้อยอาจารย์วาสนาพาโชคนะครับ ค่อนข้างที่จะเดินดีนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับหลักร้อยเขาก็นะ ที่แล้วเขาก็เข้านะครับเนี่ยหลักร้อยสามสามห้าเจ็ดเก้านะครับมาที่สามนะครับสามห้าสองนะครับ แถมหลักสิบไปด้วยนะครับ ก็ซออาร์มี่นะครับ เด่นห้ารองเจ็ดนะครับ วันนี้ซออาร์มี่นะครับซอซามอาราบี้นะครับ เด่นไปที่สองนะครับ ที่สอง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ หน้าปกหลังนะครับ หกสองสาม หกสองสาม เอสลืมดูนะว่าข้างหลังปกงวดที่แล้วเข้าไหมนะครับที่เอสเคยจับไว้ให้ดูนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด ไปที่ล่างนะครับไปที่ล่าง ถ้าใครเคยดูคลิป เอส เอส จะบอกตำแหน่งนะครับ รางวัลที่ห้านะครับรางวัลที่ห้ารองสุดท้ายนะครับสามตัวนะครับศูนย์แปดเจ็ดนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด งวดที่แล้วนะครับก็มาที่หลักศูนย์นะครับ วันนี้หนึ่งสามหนึ่งนะครับหนึ่งสามหนึ่ง น่าจะอยู่ในใบตรวจลอตเตอรี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เอฟ ซี ขอมาก็จัดให้ตามคำขอนะ ไม่เคยขัดนะครับ เดี๋ยวแอดหาแป๊บนึงนะครับ ว่าแอดเคย เห็นคลิปอยู่นะครับว่า ไปเจอกันในคลิปหน้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะบอกตำแหน่งใหม่นะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาเอาเอาใบมาให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับท่านใดที่กดแล้วก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ สมัครมาเป็นสมาชิกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับค่ากาแฟนิดหน่อยนะครับ ก็ อยากขอบคุณนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้เต็มที่นะครับวันนี้ ก็เห็นใจ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ